คุณผู้ชมคะเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเมื่อวานนี้ใครหลายๆคนนะคะเกาะหน้าจอไทยรัฐดูค่ะดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะที่เราประกาศกันรวมถึงคุณก้อง
ค่ะ
ห้วยไร่ด้วยคนเลขท้ายออกมา2ตัว53ไปดูซิคุณก้องเขาจะมีปฏิกิริยายังไงค่ะ
53
เฮ้ยอุ้ยมันก็เป๊ะเลยตัว53ไม่ไปซื้อหา
เฮ้ยชื่อกันถึงแล้วกันถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วตึ๊ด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 
นี่อยู่นี่วะ
มี
ไปเอามา เดี๋ยวมา เอา53เว้ย
53 53 53
โอ้ย
อ้าวถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วนี่คืออะไร
ภาษาอีสานแปลว่าถูกแล้วนะคะถูกหวยแล้วไม่มีการคีปลุกใดๆทั้งสิ้นค่ะดีใจเบอร์ใหญ่เบอร์แรงขนาดนี้นะคะ
ถูกแล้วอ๋อค่ะ
ขนาดนักร้องเพื่อนซีค่ะเบิ้ล ปทุมราชยังต้องแซวออกเลยนะคะว่านึกว่าได้รางวัลที่1ส่วนแฟนคลับก็พากันแสดงความยินดีนะคะยกใหญ่เลยจนกระทั่งหนุ่มก้องนะโพสต์โชว์ล็อตเตอรี่ค่ะเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเกิดอาการเงิบกันเป็นแถวเลยค่ะก็เลขท้าย2ตัวที่อยู่ในมือนักร้องหนุ่มค่ะมันคือเลข35ค่ะแต่เลขที่ออกจริงๆก็คือ53เอาเมื่อกี้เล่นใหญ่ไปแล้วนะเกินเลยนะคะงานนี้แฟนๆพากันขำในความปล่อยโป๊ของเจ้าตัวกันยกใหญ่ทีเดียวแต่ก็ไม่ลืมจะให้กำลังใจนะคะบอกชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอค่ะไม่ใช่แค่ก้อง
อืม
ห้วยไร่นะคนเราเนี่ยก็เหมือนกันเดี๋ยวคืนนี้กลับไปนอนฝันเลย
อืมเดี๋ยว ฉันเริ่มงงสรุปถูกไม่ถูกเนี่ย
ทำไม ไม่ถูก
อ๋อ
เลขออก53แต่ด้านของตัวเองไปดูตื่นเต้นมากของตัวเองซื้อ35ไง
ค่ะ เออ เออ อ๋อ
ประมาณนั้นสรุปก้องจ้างวดหน้าจ้ะซื้อพร้อมกันนี่แหละ
เออสรุปว่าพี่ก้องยังบ่ถูกนะจ๊ะ
ใช่ใช่